สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับท่อแก๊สเชียงใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหัวปรับแรงดันอ่า เนื่องจากว่าหัวปรับแรงดันเนี่ยมันมีเยอะมีมากมาย มีหลายแบบ มีหลายสี แล้วก็มีหน้าตาประหลาดๆนะคะทำให้ลูกค้าหลายท่านไม่สามารถจะตัดสินใจซื้อได้นะคะ ว่าสรุปแล้วฉันจะต้องใช้ตัวไหนมันละลานไปหมดนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะว่าปกติแล้วเนี่ยหัวปรับแรงดันที่เราจะต้องซื้อมาเพื่อใช้ที่บ้านของเราเนี่ยควรจะเป็นหน้าตายังไงนะ ตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ มันจะมีอยู่สองกองนะคะ ที่แอดมินกองเอาไว้นะอ่าเห็นไหมคะก็จะมีแบบนี้ อันนี้คือหัวปรับแรงดันสูง แล้วก็หัวปรับแรงดันต่ำถ้ามีอยู่เดียวๆอย่างนี้ ก็พอจะนึกออกไหมคะ นึกออกไหมคะ มันก็ต่างกันอยู่นะใช่ไหม อ่าแต่ทีนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาดูจุดสังเกตของหัวปรับนะคะ ก็คือถ้าเป็นหัวปรับแรงดันสูงเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวเกลียวปรับแรงดัน ที่โผล่ออกมานะคะ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนมากๆนะคะ ส่วนหัวปรับแรงดันต่ำเนี่ย ไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเขาซ่อนมันอยู่ข้างใน นะคะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ระหว่างหัวปรับแรงดันสูง แล้วก็หัวปรับแรงดันต่ำนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะรู้กันแล้วเนาะอ่าหัวปรับแรงดันสูงมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ประหลาดหน่อย ตัวนี้เป็นของเดินระบบนะคะ เป็นหัวปรับเดินระบบสำหรับอุตสาหกรรมอ่าช่างท่านใดที่แวะเวียนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะโฆษณาเลยแล้วกันว่าเรามีขายนะคะ แล้วก็มีหลายขนาดด้วย ไม่ได้มีขนาดเดียว มีหลายขนาดนะคะอ่าซื้อเยอะมีลดราคาพิเศษด้วยนะคะสำหรับช่างนะคะอ่าลองติดต่อมาดูค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันอ่ะนอกเรื่องไปละ ตอนนี้หัวปรับบ้านอ่ะหัวปรับบ้าน ส่วนใหญ่เราจะใช้แค่สองตัวนี้หรือตัวนี้อ่าอันนี้มันมี safety เราไม่พูดถึงดีกว่า เอาเป็นว่าอุ๊ยอุ๊ยเอาเป็นว่าเราจะคุยกันแค่สองตัวนี้พอนะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่าหัวปรับแรงดันสูงแบบนี้จะใช้กับเตาแบบไหนนะ ตามมาเลย เนี่ยค่ะ นี่คือเตาฟู่เตาแม่ค้าหรือเตา high speed นะคะ ใช้กับหัวปรับแบบนี้นะคะ นี่คือหัวปรับแรงดันสูงนะคะ โอเค ต่อไปหัวปรับแรงดันต่ำหน้าตาเป็นแบบนี้ เราไปดูกัน ใช้กับเตาแบบนี้ค่ะ เตาบ้านนะคะ ทั่วๆไปนะคะ นี่คือเราจะใช้กับเตาแบบนี้ หัวปรับแบบนี้ใช้กับเตาแบบนี้นะคะ สำหรับเรื่องของหัวปรับแรงดันก็ มีเพียงเท่านี้เองนะคะ ไม่มีอะไรมากเลยหากมีข้อสงสัยหรือต้องการติชม หรือต้องการแนะนำอะไรนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แก๊ส ซี เอ็ม ดอท เอ็น ค่ะ หรือสามารถติดตามเราได้นะคะที่ แก๊ส ซี เอ็ม ท่อแก๊สเชียงใหม่นะคะ หรือ แฟนเพจ เตาแก๊สเชียงใหม่ซ่อมเตาเชียงใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
I took my time, I never touched when we danced.